สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแทรกเตอร์คูโบต้า L สี่ศูนย์หนึ่งแปด ครับผม อันนี้รถเพิ่งออกมาเมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะฮะ รถใหม่ครับผม เดี๋ยวดูข้างนอกนะฮะ นี่เป็นภายนอกครับผม อ่า เดี๋ยวดูรอบคันเนี่ย นี่อันนี้ก็จะเป็นผานหกคูณยี่สิบสองนะฮะ นี่แขนยกก็จะเป็นแบบกล้ามปูแล้วนะฮะ แข็งแรงกว่าเดิม โอเคฮะ เดี๋ยวมาดูฝั่งนู้นกันบ้าง นี่ฮะ ประมาณนี้ครับผมภายนอก เดี๋ยวมาดูภายในครับผม การเปิดก็ง่ายฮะ ดึง โอเคฮะ นี่จะเป็นภายในของเครื่องยนต์นะฮะ เป็นเครื่องยนต์สามสูบ สี่จังหวะ นี่นะครับ ประมาณนี้ครับผมเครื่องยนต์ เดี๋ยวมาดู ช่วงหน้าปัดกันบ้างนะฮะ หน้าจอ อ่า นี่ครับผม นี่จะเป็นหน้าปัดนะฮะ เดี๋ยวให้ดูชัดๆ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นเกียร์ synchro shuttle นะฮะ เดินหน้าถอยหลังนั่นเอง อันนี้คันเร่งมือครับผม อันนี้จะเป็น control ใบมีดครับ ใบมีดหน้า อันนี้ control ผ่านหลัง อันนี้ก็จะเป็นเกียร์ slow ครับผม ช้าเร็วกระต่ายกระเต่า เกียร์หลักนะฮะ มีอยู่สี่เกียร์นะครับผม เดี๋ยวนะฮะ อันนี้ผมเอาผ้าคลุมไว้ อันนี้จะเป็นเบรกครับผม อันนี้จะเป็นคันเร่งเท้าครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นคลัตช์ นี่จะเป็นเกียร์ พี ที โอ ครับผม ส่วนอันนี้จะเป็น ตัวตัดต่อนะฮะขับเคลื่อนสองล้อสี่ล้อ เดี๋ยวเรามาดูหน้าจอกันบ้าง รถใหม่ครับ อันนี้รถใหม่เดี๋ยวคอยดู ชัดไหมเนี่ย นี่ฮะ รถเพิ่งใช้งานได้ชั่วโมงเดียวเองนะฮะ เห็นไหมฮะ นี่ครับผม ไฟหน้าจอนี่จะติดตลอดเวลาเลยนะฮะ ไฟตรงแผงหน้าปัดนี่จะติดตลอดเวลา ไฟพวกนี้นะฮะ แต่พวกนี้พอสตาร์ทเครื่องแล้วจะดับครับผม โอเคฮะ ก็ไม่มีอะไรมากผมก็ เรามารีวิวกันเท่านี้นะฮะ โอเคครับ เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าลงทำนาเมื่อไหร่ เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้ดู